ครับ เสียงของคุณจะเข้าถึงหัวใจของคนที่กำลังสิ้นหวัง และคิดจะจบชีวิตได้อย่างไร 3 นาที เชิญครับ
จะบอกว่า topic นี้เป็นอะไรที่ยากมากๆนะคะ เพราะว่าการที่คนคนหนึ่งเนี่ยต้องการที่จะจบชีวิตลงเนี่ย เราไม่มีทางรู้เลยว่าเขากำลังเจอกับอะไร เพราะฉะนั้นเรื่องของการคำแนะนำหรือกำลังใจที่เราจะให้เนี่ย เราต้องถอดตัวเองออกมาจากประสบการณ์ส่วนตัว หลายๆเคสที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงนะคะ บางทีเราพูดคำว่าสู้ๆขนาดฉันยังผ่านไปได้เลย การที่เราพูดแบบนี้มันเป็นการ overgeneralize หรือว่าเป็นการตีตนไปก่อนไข้ เอาตัวเองเป็นตัวยึดตั้ง แต่อย่าลืมว่าคนเรามีเงื่อนไขในการใช้ชีวิตที่ต่างกัน ประสบการณ์ความเชื่อทุกอย่างต่างกัน เพราะฉะนั้นเราต้องถอดตัวเองออกมาก่อน แล้วเริ่มใส่หัวใจ empathy และ sympathy ที่พร้อมที่จะรับฟังเพื่อนมนุษย์ที่อยู่ข้างๆเรา เรารับฟังแล้วมองคิดตามว่าสิ่งที่เขาเจอเนี่ยมันหนักหนาแค่ไหน ยกตัวอย่างเช่น ปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจ ในเรื่องของรายได้ส่วนตัว ประเทศไทยเป็นประเทศที่ประชากรส่วนใหญ่นะคะ มีสถานะในชนชั้นรากหญ้า นั่นก็คือปากท้องเนี่ยมันไม่พอในแต่ละวัน หาเช้ากินค่ำบางคนเครียด เงินแม้แต่ 5 บาท 10 บาท กินข้าวแต่ละวันยังไม่มีเลย ถ้าเรามาจากคนที่เป็นกลุ่ม 1% ของประเทศไทยเราจะบอกว่าเอาทำไมไม่ไปทำงานล่ะทำไมไม่ไปหาอาชีพที่มันหาเงินได้มากกว่านี้ แบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะ เราต้องเข้าใจเงื่อนไขในการใช้ชีวิตของเขาก่อน ว่าเขาเนี่ยทำไมถึงไม่สามารถหาอาชีพหรือรายได้ที่มากขึ้นได้ มันเป็นเพราะรัฐสวัสดิการหรือเปล่า รัฐบาลไม่ส่งเสริมให้เขาสามารถมีรายได้ที่มากขึ้นหรือเปล่า หรือเป็นเพราะอะไร ข้อจำกัดในการใช้ชีวิตแต่ละวันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องรับฟังปัญหาของเขาเยอะๆ แล้วร่วมกันหาทางออกค่ะ เราไม่ใช่พระเจ้า ขิงไม่ใช่ศาสดาที่จะมาบอกว่าคุณทำแบบนี้สิชีวิตคุณจะดีขึ้น แต่เรานะคะคำถามคือขิงจะช่วยยังไง เสียงของขิงจะช่วยยังไง ในฐานะเด็กรัฐศาสตร์ ในฐานะสังคมศาสตร์ ขิงอยากจะบอกว่าทางออกมันมีอยู่อย่างนี้ค่ะ คือขิงจะเป็นตัวแทนตัวกลางของประชาชนในการส่งเสียงออกไปหารัฐบาล หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาเหล่านี้ แต่ถ้าสมมติว่าจำเป็นที่จะต้องเป็นวินาทีที่จะต้องช่วยเขาจากการจบชีวิตเลยทันทีเนี่ย เราต้องให้กำลังใจเขาค่ะ แล้วช่วยในสิ่งที่เราจะสามารถช่วยได้ในขณะนั้น ถ้าเขาไม่มีข้าวกิน เราก็ให้ข้าวเขากิน ถ้าเขาไม่มีงานทำเราก็หางานอาชีพเสริมให้เขา หรือแม้แต่กอดเล็กๆ แน่นๆ แล้วบอกเขาไปว่าก้าวเดินที่มันแห้งแล้ง กำลังใจแม้แต่จากคนครอบครัวเพื่อน หรือศรัทธาในอนาคตที่มันจะเดินหน้าต่อไป อาจจะเป็นความหวังใหม่ในการเผชิญโลกที่เป็นความจริง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ โลกเราจะดีถ้าเรามี empathy และ sympathy ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับสุราษฎร์ธานีครับ ใช้เวลาคุ้มค่ามากเลยนะครับ และขอเสียงปรบมือกับเธออีกครั้งครับ กับสุราษฎร์ธานี ชุติกาญจน์ สุวรรณโคตรครับ